อั๊ต อัษฎาเผยความสัมพันธ์กับดาราสาวคนนี้หลังถูกจิ้นหนัก ชาวเน็ตแห่ลงเรือจิ้นอั๊ต อัษฎาพานิชกุลและป๊อปอารียาล่าสุดหนุ่มอั๊ตเปิดใจถึงประเด็นนี้ผ่านรายการคุยแซบโชว์บอกว่าเวลาไปไหนมาไหนคนมักติดภาพว่าเราอยู่คู่กัน เพราะเรามาจากยุคเดียวกันความคิดคาแรคเตอร์ก็คล้ายกันแถมต่างคนต่างก็มีความเป็นฝรั่งเลยดูเข้ากันดี อั๊ตเผยถึงที่มาความสนิทว่าทั้งคู่เคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันจึงได้รู้จักและสนิทกันเป็นพิเศษ แต่ไม่ใช่บ้านเดียวกันนะครับ ยิ้ม แม้หลายคนจะลุ้นให้จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง แต่อั๊ตตอบอย่างนุ่มนวลว่าพี่ป๊อปอาจจะไม่โสดก็ได้นะ ส่วนเราก็รู้สึกดีอยู่แล้วในฐานะเพื่อนและตอนนี้ก็ยังเปิดกว้างกับความสัมพันธ์ อั๊ต อัษฎาเผยความสัมพันธ์กับดาราสาวคนนี้หลังถูกจิ้นหนัก ชาวเน็ตแห่ลงเรือจิ้นอั๊ต อัษฎาพานิชกุลและป๊อปอารียาล่าสุดหนุ่มอั๊ตเปิดใจถึงประเด็นนี้ผ่านรายการคุยแซบโชว์บอกว่าเวลาไปไหนมาไหนคนมักติดภาพว่าเราอยู่คู่กัน เพราะเรามาจากยุคเดียวกันความคิดคาแรคเตอร์ก็คล้ายกันแถมต่างคนต่างก็มีความเป็นฝรั่งเลยดูเข้ากันดี อั๊ตเผยถึงที่มาความสนิทว่าทั้งคู่เคยอยู่หมู่บ้านเดียวกันจึงได้รู้จักและสนิทกันเป็นพิเศษ แต่ไม่ใช่บ้านเดียวกันนะครับ ยิ้ม แม้หลายคนจะลุ้นให้จากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริง แต่อั๊ตตอบอย่างนุ่มนวลว่าพี่ป๊อปอาจจะไม่โสดก็ได้นะ ส่วนเราก็รู้สึกดีอยู่แล้วในฐานะเพื่อนและตอนนี้ก็ยังเปิดกว้างกับความสัมพันธ์